ถ้าคุณกำลังมองหาหูฟัง True Wireless ตัวเล็กเสียงดีใส่สบายราคาไม่แพง วันนี้ผมมี Eaudio Lite Series มาแนะนำครับ หูฟังตัวนี้นะครับเป็นหูฟังจากทางค่าย Eaudio นะครับซึ่งเป็นแบรนด์ของคนไทยนะครับ จุดเด่นของตัว Lite Series เนี่ยอยู่ตรงที่ว่ามันเป็นหูฟังที่มีขนาดเล็กและเบามากนะฮะน้ำหนักของเขาเนี่ยอยู่เพียงแค่ 35 กรัมแค่นั้นเองนะฮะ โดยขนาดของตัวหูฟังอยู่ที่6คูณ4เซนติเมตรนะครับ ซึ่งเรียกว่าเล็กมาก ๆ เลยนะครับสำหรับตัวหูฟังประเภท True Wireless นะครับ ตัวนี้นะครับนอกจากตัวเล็กเบาใส่สบายแล้วฮะราคาของเขานั้นเป็นมิตรอย่างมากนะฮะราคาเพียงแค่ 299 บาทเท่านั้นเองนะครับ ถูกเหลือเชื่อมาก ๆ เลยนะครับสำหรับหูฟังตัวนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ eGadget Thailand นะครับที่ส่งหูฟังตัวนี้มาให้เราทดลองใช้ ใครสนใจหูฟังตัวนี้หรือ gadget อื่น ๆ เจ๋ง ๆ นะฮะก็ลองแวะเข้าไปหาชมดูได้ที่ eGadget Thailand เลยนะครับ เรามาดูในส่วนของตัว packaging กันหน่อยนะครับ Eaudio Lite Series นะครับมาในกล่องโทนสีดำดูเท่สวยงามมากนะครับ ที่ตัวกล่องจะบอกคุณสมบัติเด่นๆเอาไว้ดังนี้นะครับ 1 ก็คือว่ามีระบบ Bluetooth 5.0 นะครับ ตัวหูฟังเป็น Dual Host นะครับ สามารถใช้งานสลับข้างกันได้นะครับ ขนาดเล็กนะครับ6คูณ4เซนติเมตรเท่านั้นเองนะครับ มีน้ำหนักเพียง 35 กรัมนะฮะ กันน้ำในระดับ IPX5 นะครับ IPX5 เนี่ยก็คือสามารถกันละอองน้ำกันน้ำจากสายยางท่อประปาตัวนี้ได้นะครับ แต่แช่น้ำไม่ได้นะครับ มีระบบ HD Audio นะฮะ แล้วก็ Hi-Fi Microphone นั่นเองนะครับ ด้านหลังกล่องนะครับก็จะบอกรายละเอียดสเปคเพิ่มเติมนะครับ โดยหูฟังตัวนี้นะครับสามารถฟังเพลงหรือใช้พูดคุยเป็น small talk ได้ประมาณ 4-5 ชั่วโมงที่ระดับความดังประมาณ 50%นะครับ ตัวหูฟังเองนะครับมีแบตเตอรี่ในตัวที่ 40 มิลลิแอมนะฮะสำหรับตัวเคสนะครับมีแบตเตอรี่ความจุ 400 มิลลิแอมนะฮะใช้เวลาในการชาร์จตัวเคสประมาณ 70 นาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดีกว่านะครับว่าในกล่องตัวนี้ให้อะไรมาบ้างนะครับ เปิดออกมาข้างในก็จะมีการบุหูฟองน้ำมาอย่างดีเลยนะครับ ในกล่องนะครับก็จะมีคู่มือการใช้งานมาให้ 1 ชุดนะครับ มีจุกโฟมนะฮะมาให้อีก 2 ขนาดนะฮะเป็นขนาดใหญ่และขนาดเล็กนะครับ มีสายชาร์จแบบ USB-C มาให้ 1 เส้นนะครับ มีเคสสำหรับการชาร์จและเก็บหูฟังมาให้นะครับ ส่วนตัวหูฟังนะครับถูกแยกออกมาจากตัวกล่องนะครับ ทั้งซ้ายและขวานะครับหูฟังนี่เรียกว่ามีน้ำหนักเบามากๆ แล้วก็ดูค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับ กล่องชาร์จนะครับเป็นพลาสติกสีดำด้านนะครับ มีโลโก้ eaudio สกรีนไว้อยู่บนด้านบนนะครับ ผิวสัมผัสก็smooth ดีพอสมควรนะครับ ตัววัสดุและชิ้นงานนะครับก็อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะฮะสมกับราคานะครับ ด้านหลังนะครับจะมีพอร์ตชาร์จไฟแบบ USB-C มาให้ 1 พอร์ตนะครับ ที่เหลือไม่มีอะไรนะครับ ข้อดีของเคสตัวนี้นะครับคือมันจะมีตัวเลขบอกสถานะของแบตเตอรี่ที่เหลืออยู่ด้วยนะครับ เมื่อเราเปิดเคสออกมานะครับ จะมีตัวเลขบอกนะ 62% 61% นี่คือ แบตเตอรี่ที่เหลืออยู่ของตัวเคสนะครับ ไม่ใช่ของตัวหูฟังนะครับ ในส่วนของตัวหูฟังก็ยังคงเป็นสีดำนะครับ โดยด้านล่างเนี่ยจะเป็นสีดำด้าน ส่วนด้านบนเนี่ยจะเป็นสีดำเงานะครับ มีโลโก้ของ eaudio Screen เอาไว้นะฮะดูสวยมากๆนะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับยังมีตัวไฟบอกสถานะของตัวหูฟังนะฮะถ้ากระพริบอย่างนี้ก็คือกำลังเข้าสู่โหมด pairing ในการเชื่อมต่ออยู่นั่นเองนะครับ ตัวหูฟังนะครับมีขนาดเล็กและเบามากนะครับ ออกแบบมาสำหรับคนหูเล็กและคุณผู้หญิงโดยเฉพาะเลยนะครับ จากการใส่ฟังเพลงต่อเนื่องประมาณ 1 ชั่วโมงเนี่ยรู้สึกสบายหูมากๆนะครับ ไม่อึดอัดไม่เจ็บหูเลยนะครับสำหรับหูฟัง In Ear ตัวนี้นะครับ โดยรวมนะครับต้องบอกว่าการออกแบบตัวหูฟังทำมาได้ดีมากๆนะครับ ดูหรูดูแพงนะครับ สวมใส่สบายนะครับ มีข้อสังเกตเล็กน้อยนะครับ เนื่องจากว่าวัสดุด้านบนเนี่ยเป็นวัสดุผิวมันเงานะครับ ฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นรอยนิ้วมือและรอยขนแมวค่อนข้างง่ายนะครับ อันนี้การใช้งานก็ต้องระวังสักนิดหนึ่งนะครับ การเชื่อมต่อก็ทำได้ง่ายและรวดเร็วนะฮะทั้งระบบ iOS และ Android นะครับ โดยวิธีการเชื่อมต่อในขั้นแรกเราก็เปิดตัว Bluetooth ในตัว device ของเราขึ้นมาก่อน แล้วก็ทำการเปิดเคส หยิบหูฟังออกมานะครับ ตัวเครื่องของเรานะก็จะทำการ detect อย่างเร็วนะฮะแล้วก็กดจิ้มเข้าไปเลยแค่นั้นเองนะครับ หูฟังเราก็ทำการ Connect อย่างรวดเร็วเลยนะครับ ในส่วนของ Delay นะครับ ถ้าใช้กับระบบ iOS เนี่ยต้องบอกว่าทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ Delay น้อยนะครับ สามารถใช้ดูหนังจาก YouTube Netflix ได้ไม่มีปัญหานะครับ การใช้เล่นเกมทั่วๆไปก็ทำได้ดีนะฮะ แต่หากเป็นเกม shooting แบบจริงจังนะครับ ก็ยังให้ความรู้สึกถึงการ delay เวลายิงปืนอยู่บ้างนะครับ สำหรับไมโครโฟนนะครับหูฟังตัวนี้จะให้มา 2 ตัวนะครับทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะฮะตำแหน่งเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะฮะไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่านะครับไมโครโฟนตัวนี้ก็ให้เสียงที่ชัดเจนพอประมาณนะครับแต่ด้วยความที่มันเป็นหูฟังขนาดเล็กและไม่มีก้านยื่นออกมานะครับจึงทำให้ใบหูของเราเนี่ยไปบล็อกช่องไมโครโฟนเวลาเราสวมใส่นะฮะฉะนั้นเวลาพูดนะครับเราจะต้องพูดเสียงดังขึ้นเล็กน้อยนะครับไม่งั้นเนี่ยมันจะเสียงจะค่อนข้างเบานะครับเดี๋ยวเรามาลองทดสอบเสียงไมโครโฟนตัวนี้กันดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ
สวัสดีครับ เสียงที่ได้ยินอยู่นี้นะครับ เป็นเสียงจากไมโครโฟนของ eaudio Lite Series นะครับ ไม่ทราบว่าได้ยินชัดเจนไหมครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
สวัสดีครับเสียงที่ได้ยินอยู่นี้นะครับเป็นเสียงจากไมโครโฟนของ iPad mini 6 นะครับ ไม่ทราบว่าเสียงชัดเจนไหมครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 สุดท้ายในส่วนของเสียงนะครับ เสียงของ eaudio Lite Series ตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่ามีการปรับจูนมาดีพอสมควรเลยนะครับ โดยรวมแล้วหูฟังตัวนี้เป็นหูฟังที่ฟังง่าย ฟังสนุก เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาหูฟัง True Wireless ระดับเริ่มต้นในงบไม่เกิน 300 บาทนะครับ ส่วนตัวนะครับเสียงเบสเนี่ยเป็นจุดที่เด่นที่สุดของหูฟังตัวนี้เลยนะครับ เบสจะออกแนวกลมๆนุ่มๆละมุนนะครับไม่กระแทกกระทันนะครับแต่อาจจะบวมไปเล็กน้อยนะฮะทำให้รู้สึกว่าเสียงเบสเนี่ยมันไม่ค่อยใสสะอาดเท่าไหร่นักนะครับสำหรับเสียงร้องทำออกมาได้ดี เสียงร้องชัดเจนเด่นเป็นธรรมชาตินะครับ เสียงร้องถูกแยกออกจากเครื่องดนตรีได้ดีนะครับเสียงแหลมนะครับไม่สากไม่บาดหูมีความใสนะฮะแต่ยังไม่ถึงขั้นใสกิ้งนะครับ และอาจจะยังไม่ได้ทอดเสียงไปไกลเท่าไหร่นักนะครับ เวทีเสียงนะครับมีขนาดปานกลางฟังแล้วสบายหูไม่รู้สึกอึดอัดนะครับแต่การวางชิ้นดนตรีนะครับยังอาจจะรู้สึกทับกันอยู่บ้างนะครับโดยรวมแล้วนะครับ Lite Series ก็ถือว่าทำเสียงออกมาได้ดีนะฮะสำหรับหูฟังราคาไม่เกิน 300 บาทนะครับ เสียงเบสเนี่ยมีมวลนุ่มละมุนนะครับ เสียงร้องทำออกมาได้ชัดเจนไม่ผิดเพี้ยนนะครับ เสียงแหลมก็ใสพอสมควรนะครับ ถ้าจะให้ตินะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมว่าย่านเสียงเบสเนี่ยอาจจะยังไม่สะอาดเท่าไหร่นักสำหรับย่านเสียงกลางและเสียงแหลมเนี่ยถ้าเสียงเปิดกว่านี้โปร่งกว่านี้เนี่ยจะ perfect มากๆนะครับ แต่ว่านะครับพูดอย่างนี้ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับ ต้องดูนะหูฟังตัวนี้ราคาเพียงแค่ 299 บาทนะฮะถ้าเอาไปเทียบกับหูฟังราคาหลักพันหลักหมื่นเนี่ยมันอาจจะยังสู้เขาไม่ได้นะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นหูฟังในระดับเดียวกันราคาไม่เกิน 300 บาทเนี่ยผมว่าตัวนี้เนี่ยก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะครับ จากที่ได้ลองใช้งานมานะครับ ผมขอสรุปข้อดีข้อเสียของหูฟังตัวนี้เอาไว้อย่างนี้แล้วกันนะครับ มาดูในส่วนข้อดีก่อนนะครับ ข้อดีเนี่ยนะครับหูฟังตัวนี้เป็นหูฟังขนาดเล็กนะครับ น้ำหนักเบาสวมใส่สบายมากๆนะครับ คนที่มีหูเล็กหรือคุณผู้หญิงเนี่ยที่มีปัญหาในการใส่หูฟังประเภท in-ear เนี่ยใส่ตัวนี้แล้วรับรองว่าสบายแน่นอนนะครับ ไม่เจ็บหูแน่นอนนะครับ 2. เสียงดีเมื่อเทียบกับหูฟังในราคาระดับนี้ 3. นะครับแบตอึดมาก หูฟังตัวนี้ใช้ฟังเพลงคุยโทรศัพท์ได้ 4-5 ชั่วโมง ถ้าเปิดความดังระดับ 50% นะครับ ข้อดีข้อที่ 4 อันนี้ดีมากๆ มันถูกสุดๆครับ ราคาเพียง 299 บาทเท่านั้นเองนะครับอ้อลืมพูดไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ หูฟังตัวนี้นะครับ มีเสียงแจ้งเตือนสถานะของหูฟังเป็นภาษาไทยทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดเครื่อง ปิดเครื่อง การเชื่อมต่อพูดเป็นภาษาไทยทั้งหมด สมกับที่เป็นแบรนด์ของคนไทยเลยนะครับ ทีนี้มาพูดถึงข้อเสียกันบ้างนะครับ ข้อเสียอันที่ 1 เลยก็คือไมโครโฟน ไมโครโฟนตัวนี้ยังอาจจะทำออกมาได้ไม่ดีเท่าไหร่นักนะครับ เสียงเนี่ยค่อนข้างจะเบาไปเล็กน้อยนะครับ เราจะต้องทำการพูดให้มันดังขึ้นเพื่อชดเชยนะครับ อันที่2นะครับบางทีเนี่ยหูฟังเนี่ยมันสลับด้านซ้ายขวากันเอง ก็คือเสียงจากหูซ้ายเนี่ยไปออกหูขวา ส่วนเสียงหูขวาไปออกหูซ้ายนะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่ามันเป็นบั๊กของตัวเฟิร์มแวร์หรือเปล่า แต่ว่ามันก็มีวิธีแก้นะครับ โดยการทำการรีเซ็ตหูฟังมันก็สามารถกลับมาใช้งานได้ตามปกตินั่นเอง ซึ่งต้องบอกว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนะครับ ผมใช้งานมา 1 อาทิตย์เนี่ยเจอเสียงหูฟังมันสลับข้างซ้ายขวาเนี่ยเพียงแค่ครั้งเดียวเอง ส่วนข้อเสียอื่นๆนะผมยังไม่เจอนะ การเชื่อมต่อสัญญาณก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับ อาจจะมีสะดุดอยู่บ้างนะครับ โดยเฉพาะในกรณีที่มีสิ่งมากีดขวางระหว่างตัว device กับตัวหูฟังเนี่ยอาจจะเจออาการสะดุดอยู่บ้างเล็กน้อยนะ แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในระยะใช้งานปกตินะฮะ 5 เมตร 6 เมตรเนี่ยแล้วไม่มีสิ่งกีดขวางเนี่ยไม่เคยเจออาการสะดุดเลยนะครับ ก็โดยรวมก็ต้องถือว่าหูฟังตัวนี้นะครับเป็นหูฟังที่น่าสนใจมากนะสำหรับคนที่มี budget ไม่เกิน 300 บาทนะครับ เสียงดีสมราคาแน่นอนนะครับ ใครสนใจนะครับก็สามารถหาซื้อได้ที่ร้าน eGadget Thailand นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ และเช่นเดิมครับ หากใครเห็นว่าคลิปนี้พอมีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ